เมื่อเราบูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย ให้มือขวา ทับมือซ้าย นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา หลับตา ให้สบายสบายนะจ๊ะ คราวนี้ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างว่าง ว่างเปล่าจากอารมณ์ทั้งหลายนะจ๊ะ ทีนี้เราก็มาสมมุติ ว่าภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ ไม่มีมันสมอง ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ไม่มีอวัยวะภายในอะไรเลย เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายในคล้ายๆกับท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสๆ ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงนะจ๊ะ คราวนี้ เรามา ทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่ง มีสิ่งหนึ่งที่ มันขวางหัวใจเราเนี่ยอยู่ทุกวันเลย มันคอยมา มาขวางหรือมาเกาหัวใจให้ เกิดความวิตกกังวล คือมันมีความรู้สึกลึกๆว่า กลัวจะไม่เห็นนะ กลัวว่า เราจะทำไม่ได้ กลัวว่าเราจะทำไม่เป็น ไม่เห็นดวงไม่เห็นกายไม่เห็นองค์พระ ชาตินี้เราคงจะไม่ได้เห็นกับเขาแล้วมั้ง ยิ่งเรามีภารกิจก็มากเรื่องราวก็เยอะ อายุก็ ไกลยังมาเป็นไม้ไกลฝั่ง ไม้อยู่ริมน้ำในน้ำไปแล้วนะ ความกลัวเหล่านี้นะมันฝังใจเรา เป็นสุสานแห่งความกลัวทีเดียว ถูกฝังอยู่ในจิตในใจเรานะ จนขึ้นสมองนะ เป็นสุสานแห่งความกลัวนะ วันนี้ เราบังขุดรากเหง้าของความกลัวออกไปซะให้หมด ทำลายความรู้สึก ชนิดนี้นะให้หมดหมดไป ทลายกำแพง แห่งความกลัว ว่าจะไม่ได้ไม่เห็นไม่เป็นเนี่ยนะ ให้มันล่มสลายไปเลยนะลุงนะ ความกลัวจะไม่เห็นไม่ได้ไม่เป็นนี่แหละ มันจะเหมือนกับภูเขาหิมาลัยนะลูกใหญ่ๆขวางหนทางแห่งการเข้าถึงธรรมของเราทีเดียวนะจ๊ะ ภูเขาใหญ่เลยแหละ ขวางหนทางแห่งการเข้าถึง ความสุขที่แท้จริง ความรู้ที่แท้จริง งานที่แท้จริงของเราทีเดียวละ มาทำลายมันไปซะ กำแพงแห่งความกลัวเนี่ย ให้มันล่มสลายไปเลย ขุดรากเหง้า แห่งความกลัว ที่ฝังอยู่ในสุสานของหัวใจเราเนี่ย เอาออกไปทิ้งไปซะให้หมด แล้วทำใจของเราเนี่ย ให้เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นอย่างมีหลักวิชาทีเดียว เชื่อว่าเราต้องได้ ต้องเห็นต้องเป็น เชื่อนะลูกนะต้องเชื่อ เชื่ออย่างมีเหตุมีผลทีเดียว เรื่องมันเป็นอยู่อย่างนี้ เรื่องมีอยู่ว่า การที่เรามีกายมนุษย์หยาบ ทรงอยู่ได้คงอยู่ได้เป็นรูปเป็นร่างนี้เนี่ย เพราะว่ามีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ใสบริสุทธิ์ โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่นะ อยู่ตรงฐานที่หก กลางท้องของเรานะ ในระดับเดียวกับสะดือ สมมติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง ขึงจากสะดือทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง ขึงจากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดเล็กเท่ากับปลายเข็ม ตรงนี้แหละเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่หก ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ใสบริสุทธิ์ โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่เนี่ยอยู่ตรงนี้ มีทุกคนเลย แม้ตัวเราก็มี ลูกเราก็มีหลานเราก็มี ชาวโลกทุกคนก็มีมีหมด ถ้าไม่มีแล้วเราก็กายหยาบอยู่ไม่ได้ ถ้าธรรมดวงนี้ดับไปแล้วเราก็กายหยาบก็ต้อง ล่มสลายดับไปเหมือนกัน คือต้องตายนะ ไอ้ที่เรายังมีชีวิตอยู่เพราะธรรมดวงนี้เนี่ยเขาหล่อเลี้ยงเอาไว้ ทรงรักษาเอาไว้ และธรรมดวงนี้แหละจะเห็นได้ เมื่อ เราเอาใจนำมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่เหนือจากฐานที่หกขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยมาวางซ้อนกัน แล้วก็นำไปทาบ ตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้แหละเรียกว่า ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เมื่อ เราเอาใจมาหยุดนิ่งๆอยู่ตรงฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย พอถูกส่วนเข้า ดวงธรรมที่ทำเป็นกายมนุษย์หยาบใสบริสุทธิ์ โตตะกฟองไข่แดงของไก่เนี่ย ก็จะลอยขึ้นมา กลายมาเป็นดวงปฐมมรรค เอาไว้ให้เรานะเข้ากลาง ไปพบพระรัตนตรัยในตัว ไปสู่อายตนะนิพพานได้ ให้เราได้พบความสุขที่แท้จริง ได้ มีความรู้ ความรู้ที่แท้จริงเนี่ย เกิดจากปัญญาบริสุทธิ์ ทำให้เราได้ทำงานที่แท้จริงไปสู่จุดหมายปลายทาง แห่งความสมบูรณ์ของชีวิต เรานะมีใจอยู่ ถ้าไม่มีใจเนี่ยเขาเรียกว่าศพ ถ้ามีไม่มีใจมีแต่กายเรียกว่าศพ มีแต่ใจไม่มีกายเขาก็เรียกว่าผี มีทั้งกายทั้งใจถึงจะเรียกว่าคน ถึงจะเป็นมนุษย์ ใจเรามีอยู่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดก็อยู่ในตัวของเรา ดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกาย มนุษย์หยาบ ใสบริสุทธิ์โตตะกฟองไข่แดงของไก่ก็มีอยู่ ความรู้หรือวิธีการที่จะเข้าถึงเนี่ยก็มีอยู่ แถมยังมีครูบาอาจารย์ จะคอยเป็นกัลยาณมิตรให้ คอยนั่งเป็นเพื่อน คอยแนะคอยนำคอยประคับประคอง ให้เราได้เข้าถึง ก็มันมีทุกอย่างอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะต้องไปกลัวทำไมว่าเราเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสได้เห็น ธรรมะกับเขาในชาตินี้ กลัวไม่เข้าเรื่องนะ ไอ้ความกลัวอย่างนี้จะทำให้เราขี้เกียจนั่งเบื่อหน่าย นั่งสังกตายนั่งไป หรือ อยากได้อยากเห็นมาก สักเกินส่วนไปเนี่ย มันล้ำเกินไปเนี่ย จนกระทั่งกลายเป็นความอยาก เปลี่ยนจากฉันทะมาเป็นความอยาก ฉันทะนั้นมันอยากพอดี พอความอยากในตรงนี้ก็มันเกินไปเนี่ย มันก็เครียด เพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกกลัวนะลูกนะ ว่าเราจะไม่เห็นธรรมะ ถ้า เราได้ทำเราก็ทำได้ ถ้าเราได้ทำทุกวันเราก็เห็นได้เร็วเข้า ถ้ายิ่งถูกวิธีก็ยิ่งเห็นได้เร็วใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะลูกนะ ทำลายกำแพงแห่งความกลัวออกไปซะให้หมด ทุบทิ้งไปเลยให้มันล่มสลายไป ขุดรากเหง้าแห่งความกลัวที่ฝังในสุสานของหัวใจเนี่ย กลัวไม่ได้ไม่เห็นไม่เป็น ขุดแล้วก็ เอาไปทำลายซะให้หมด แล้วก็ทำหัวใจให้เบิกบานแช่มชื่น ท่องคำขวัญอาถาสำเร็จ ว่าแม้มืดตื้อมืดมิดเราเน่ะก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม ให้เบิกบานทีเดียว มีหลายท่านนำมาเล่าให้ฟัง โอ้หลวงพ่อครับชาตินี้ผมคง ไม่มีโอกาสเห็นให้เขาหรอก นั่งมาก็ตั้งนานงานก็เยอะ ภารกิจก็มาก อายุไขก็เพิ่มพูน ร่างกายก็เสื่อมไปทุกวัน บอกเอาเถอะ นั่งไปตามที่หลวงพ่อแนะเนี่ย ทำง่ายๆสบายๆ เอาเรา ลืมกฎเกณฑ์ชั่วคราวไว้ก่อน นั่งแบบเบิร์ดๆอย่างนี้แหละ ตามคำแนะนำหลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อก็ได้แนะแนะนำเอาไว้ไว้ว่า ถ้าเรานึกถึงศูนย์กลางกายในตัวไม่ได้ อยู่ในตัวแล้วเราแล้วเรามันเครียด แล้วก็เอาตัวเราอยู่ในศูนย์กลางกายที่ขยายไปแล้วอย่างที่ได้แนะนำทุกวัน ก็ทำไป ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งได้ผล ใจก็สบายสบาย ใจรวมพลึบสว่างโพลงภายใน เห็นตัวเอง สุขใสทีเดียวมีความสุขมาก เลยพลอยให้ทั้งบ้านเกิดการตื่นตัว อยากปฏิบัติธรรม เพราะว่าคนที่มองดูแล้วเนะ ว่าคงทำไม่ได้หรือถ้าได้ก็ยากมากที่สุด ยังทำได้ ก็เกิดการตื่นตัว ปฏิวัติความคิดกันใหม่ ทำจิตให้สงบ แล้วก็พบแสงสว่าง พบตัวเอง พบองค์พระภายใน เห็นไหมจ๊ะว่าเขาก็ทำได้ บางคนก็บอกว่าเออวิธีที่หลวงพ่อ บอกว่าให้ลืมกฎเกณฑ์ไว้ชั่วคราว คือเราลืมแต่เราก็ยังอยู่ในรูป ที่บอกว่า ง่วงก็หลับ เมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา เออ ผมก็ไปทำตามที่หลวงพ่อแนะนี่อีกคนนึงนะจ๊ะ แต่เดิมนะมีความรู้สึกว่านั่งสมาธิเนี่ยเราคงหลับไม่ได้ หลวงพ่อคิดดูสิครับว่าผมเหนื่อยมาจากงานนะ สังขารนั้นมันไม่ไหวแต่ใจผมมันสู้ พอบอกว่ามันหลับไม่ได้เนี่ยมันก็ฝืน ง่วงก็ง่วง จิตก็ไม่รวม นั่งแล้วก็เมื่อยมืด ไม่ม่วนเลยเนี่ย มึนซึมไปซะอีก พอหลวงพ่อบอกว่าหลับได้ แต่ต้องหลับอย่างผู้รู้ หลับแล้วต้องได้บุญด้วยจิตต้องบริสุทธิ์ด้วย คือหลับในกลาง ผมรู้สึกผมสบายใจ ผมก็เลย ปล่อยให้มันหลับ มันก็แปลก เพราะเราอยากให้มันหลับมันดันไม่หลับ มันกลับรู้สึกมัน มันเกือบหลับแต่มันไม่หลับ มันอยู่ในระดับที่คล้ายๆกับตอนผมใกล้จะหลับ แล้วมันโล่งไปเลย ผมก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอก แต่มันโล่งมันโปร่งไป ระบบประสาทเหมือนตื่นตื่นตัวตื่น ภายในน่ะ มันสดชื่น เหมือนเรานอนหลับไปสักตื่นแล้วตื่นขึ้นมานะ แต่มันยังไม่สดชื่นเท่ากับ ที่รู้สึก โล่งโปร่งเบาสบายสบาย ผมไม่เห็นอะไรนะแต่ผมชอบจังเลย แล้วมันก็ไม่หลับแล้วมันก็หายง่วง หายเพลีย ใจเนี่ยเบิกบาน เริ่มมีความรู้สึกรักอยากจะนั่งแล้วนะ แต่ก่อนผมต้องฝืนนั่งพยายามนั่งเพราะผมอยากได้บุญนะ แล้วก็คิดว่ายังไงมันก็ไม่เห็นธรรมะหรอกเอานั่งเอาบุญดีกว่า แล้วก็นั่งเอาขันติบารมีด้วย นั่งไปอย่างนั้นนะ แต่พอได้อารมณ์อย่างนี้ครับผมรู้สึกผมมีความหวังนะลึกๆแต่ผมก็ไม่คาดหวังว่ามันจะได้วันไหนนะ ผมพึงพอใจกับ ความรู้สึกที่โล่งๆว่างๆเคว้งคว้าง เหมือนอยู่กลางอวกาศ มันสบายมันเบิกบาน ใจมันเป็นอิสระ ซึ่งผมไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้มาก่อน แต่ก่อนน่ะ จะนั่งหรือว่าไม่ได้นั่งน่ะ มันรู้สึกมันคับแคบอ่ะมันทึบๆอึดอัดมันไม่โปร่งเลยน่ะ แต่วันนี้สบาย คนที่เล่า ถ่ายทอดต่อมาให้ฟังอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เขาสว่างแล้วจ้ะ จากว่างๆมาสว่างแล้ว นั่งยิ้มสดชื่นเบิกบานทีเดียว บางคนก็บอกเออหลวงพ่ออนุญาตให้ขยับได้ ให้ลุกไปเดินได้เออก็ยังชั่ว ผมก็ทำตามอะ ขยับไม่ให้ มีเสียงดังไปกระทบกระเทือนคนข้างๆเพราะแต่ก่อนนะผมนั่งมันเมื่อยผมก็ฝืนนั่ง แล้วก็ เคยจำได้ว่า หลวงพ่อเคยบอกว่า เรานั่ง เอาธรรมะ ไม่ใช่นั่งเอาท่าแต่เรานั่งเอาธรรม นำมันนั่ง ท่านั่ง ทำสมาธิ ไม่ใช่ได้นั่งสมาธิ นั่งสมาธิมันต้องสบายสบาย แต่นั่งท่าสมาธิก็ดูสวยดีท่าสวย แต่ว่าเมื่อยฟรี เมื่อหลวงพ่ออนุญาตให้ขยับผมก็ขยับ บางครั้งผมก็ลุกไปเดิน เออตอนนี้ผมสบาย ที่ว่าสบายคือ พอมันหายเมื่อยเนี่ยผมก็นั่ง นั่งว่าไม่ได้คิดอะไรนั่งเฉยๆ เพราะไม่รู้จะคิดอะไร คิดก็คิดไม่ออก ก็เลยออกจากความคิด ทำจิตให้มันสงบนิ่งๆเฉยๆ แล้วก็ไม่คิดอะไรอ่ะไม่ได้คิดมันจะเห็นหรือว่ามันไม่เห็นก็นั่งเฉยๆโอ้มันวูบลมวูบลงไปเหมือนตกจากที่สูง หล่นลงไปโอ้ ผมตกใจแต่ผมก็ชอบ เพราะพอหล่นไปแล้วมันสบาย แต่มันเสียวๆก็ลังๆเหนียวๆลังๆเอาไว้นะ แต่ก็รู้สึกว่าสบาย แล้วก็ ลึกๆไกลๆนะมันเหมือนมีแสงอะไรอยู่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทำให้มีความหวัง นี่นะจ๊ะอีกคนก็เป็นอย่างนี้ อีกคนหนึ่ง บอกว่าโอ้ความฟุ้งเป็นอุปสรรค ตัวหนูเหลือเกินน่ะ หนูพยายามปัดปัดนะภาษาของเขา ปัดปัดความฟุ้งไม่ให้มัน เกิดขึ้นในใจนะ เพราะเวลานั่งหนูมีน้อยเหลือเกินหนูต้องทำงานทำการ ก็จะปลีกตัวมานั่งกับหลวงพ่อได้เนี่ย มันก็ลำบากแล้วเวลานั่งกับหลวงพ่อก็น้อยเหลือเกิน มันฟุ้งนะหนูก็เลยปัดปัดมัน ยิ่งปัดมันก็ยิ่งอึดอัด ยิ่งกระสับกระส่ายทุรนทุรายไม่มีความสุขเลย พอหลวงพ่อบอกให้ลืมตาได้แต่ค่อยๆลืม หนูก็ทำตาม เออ ความฟุ้งมันอยู่ที่หลับตาจริงๆเนี่ย พอเราลืมตา มาดูลูกในตาคุณยายเนี่ยนี่ภาษาเขานะจ๊ะ พบดวงตาท่านใสแป๊ว หนูมีความสุขอบอุ่นใจเนี่ย ที่เห็นดวงตาของยาย หนูก็เลยหลับตาไปใหม่ ดวงตาคู่นั้นน่ะ ติดเข้าไปอยู่ในใจหนูอะ หนูมองเห็น ชัดทีเดียวแหละ เดี๋ยวนี้มีความสุขมาก นี่ก็เป็นตัวอย่าง ที่เล่าให้ลูกๆทุกคนได้รับทราบเอาไว้ว่า ถ้าเราทำถูกวิธีแล้วมันต้องเห็น เพราะฉะนั้นสลัดความกลัวว่า จะไม่เห็นนั้นมันออกไปจากใจ ซะให้หมดในวันนี้ เมื่อเข้าใจอย่างนี้ดีแล้วต่อจากนี้ไปนะจ๊ะ เอาใจเนี่ยมาหยุดนิ่งๆที่ จุดที่เรามีความรู้สึกพึงพอใจนะลุงนะ นิ่งตรงนั้นแหละ นุ่มๆละมุนละไม ให้ใจเบิกบานสบายสบายนะจ๊ะ ให้หยุดให้นิ่งให้ใจใสๆต่างคนต่าง นั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ